อาสาหลายภาคส่วนเขาก็ทำกันอยู่เนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้ผมไปเห็นประกาศของคปภ.เห็นแล้วก็โอ้โหดีใจ
อืม
เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องกันมาก่อนหน้าเนี่ยน้องไบร์ทคงจะจำได้
ค่ะ
เรื่องคนที่จำเป็นต้องอยู่บ้านเพราะเตียงไม่พอเข้าระบบไม่ได้ Home Isolation แม้กระทั่ง Community Isolation แล้วคือค่ายาค่ารักษาเนี่ยไม่มีปัญหาประกันจ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่กรณีที่ทำประกันสุขภาพ แล้วมันมีเงื่อนไขในกรมธรรม์ว่า ค่าชดเชยการขาดรายได้
อืม
รายวัน
ค่ะ
บางคนก็500บางคนก็1,000
บางคนทำไว้ 2,000 3,000
อย่างผมทำเอาไว้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมถ้าป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในก็วันละ2,000 อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเมื่อไม่เข้าโรงพยาบาลก็แปลว่าไม่ได้
อืม
ก็เรียกร้องกันมาก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เห็นข่าวผมก็รีบเอามาโพสต์เลย ในเพจกรรมกรข่าวเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
โพสต์ว่าคปภ.สั่งบริษัทประกันจ่ายค่ารักษา Home Isolation และ Community Isolation โดยให้จ่ายค่าชดเชยรายวันหรือค่าชดเชยรายได้ สูงสุดไม่เกิน14วัน หลักการเนี่ยเป็นอย่างนี้ ประเด็นสำคัญเนี่ยเรื่องค่ารักษาไม่มีปัญหาแล้วล่ะเพราะมันชัดเจน
ค่ะ
ค่ายาค่ารักษาแต่เรื่องชดเชยรายวันมันอยู่ที่ข้อ5ของประกาศฉบับนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ข้อ5เนี่ยเขียนเอาไว้ว่ายังไง
ให้บริษัทจ่ายค่าชดเชยรายวันหรือค่าชดเชยรายได้สำหรับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาตามกรมธรรม์ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองค่าชดเชยรายวันหรือค่าชดเชยรายได้
โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ข้อที่ 1คือเงื่อนไขพื้นฐาน
1 ค่ะก็คือต้องมีเอกสารแสดงว่าผู้เอาประกันภัยเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อจริงโดยแพทย์ผู้ดูแลรักษา
นี่ฮะ คือก่อนหน้าเนี่ยจะต้องเป็นเรื่อง RT-PCR
ค่ะ
อันนี้ปลดล็อกเลยว่าเอาเป็นแพทย์ก็ได้
ค่ะ
น้องไบร์ทถูกไหม
ใช่
แต่ข้อที่2เนี่ยอันนี้เงื่อนไขสำคัญ
มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วย ในสถานพยาบาลแต่ไม่มีสถานพยาบาลจะรองรับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อแม้ในเบื้องต้นอาจจะมีลักษณะเข้าข่ายที่จะได้รับการดูแลรักษาแบบ Home Isolation หรือ Community Isolation ที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์แนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดก็ตาม
ตรงนี้แหละสำคัญ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มันดึก พี่ก็ดีใจไปอ๋อมาดูลึกลงไปว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนี่นึกว่าทุกคนที่ติดเชื้อ แล้ว Home Isolation หรือ Community Isolation แล้วเนี่ยจะได้เลยถ้าทำประกันแบบชดเชยรายได้เนี่ยนะก็ปรากฏว่ามันกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกเนี่ยต้องไป
ก็คือต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปค่ะ
หรือ
มีภาวะอ้วนหมายถึงมีดัชนีมวลกายมากกว่า 30 กิโลกรัม
นะฮะ
เขาเรียกค่า BMI ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
หรือมีน้ำหนักตัวมากกว่า 90 กิโลค่ะเอาง่ายๆหรือมีโรคส่วนตัวดังต่อไปนี้โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคไตเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองเบาหวานที่คุมไม่ได้หรือโรคอื่นๆตามดุลพินิจของแพทย์
หรือ
3 เงื่อนไขนี้เท่านั้นนะคะที่จะสามารถได้รับค่าชดเชยรายวันหรือค่าชดเชยที่ระบุเอาไว้ไม่เกิน 14 วัน
นั่นก็แปลว่าถ้าเป็นสีเขียวจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่แยกกักตัว community เนี่ย ถ้าท่านไม่อายุไม่ถึง60และท่านไม่มีโรคเหล่านี้และท่านไม่อ้วน
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
จะได้เฉพาะคนที่อายุ60ขึ้นไป
ค่ะ
และเป็นโรคอ้วนหรือเป็นโรคอย่างที่ไล่เรียงกันไปเนี่ย ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่จ่ายชดเชยสูงสุดไม่เกิน14วัน คือที่มาแกะเรื่องที่ออกมาเช้านี้ ต้องให้นักข่าวรีบโทรศัพท์ไปถามเลยทีเดียว คุณอานนท์วังวสุนายกสมาคมวินาศภัยก็ยืนยันเนี่ยนะครับว่า จะชดเชยเฉพาะกรณีกลุ่มผู้ป่วยโควิดอันนี้หมายถึงชดเชยรายได้รายวันนะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอย่างที่น้องไบร์ทบอกไปนี่แหละ ซึ่งแพทย์ จะเป็นคนให้ดุลพินิจถูกไหมน้องไบร์ทฟังเสียงดูฮะ
กลุ่มคนที่อายุเกิน 60 ปีนะครับ ผู้ที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินกว่า 90 กิโลกรัม แล้วก็กลุ่มผู้เป็นโรคร้ายแรงต่างๆ 7 โรคนะครับ พวกนี้ในกรณีที่รักษาตัวใน Home Isolation หรือ Community Isolation เนี่ย ประกันก็จะ ชดเชยรายได้ให้ระหว่างที่รักษาตัว ซึ่งตอนนี้สบคประกาศเกณฑ์การดำเนินของโรคโควิดนี่ก็ประมาณ 14 วัน แต่ว่าถ้าท่านถูก move เข้าไปรักษาตัวหรือถูกนำตัวเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะจ่ายเต็มตามเงื่อนไขกรมธรรม์ที่กำหนดว่าท่านซื้อของคุ้มครองกี่วันก็แล้วแต่
กรณีที่เป็นคนทั่วไปแล้วก็ติดเชื้อโควิด-19 มีอาการป่วยในระดับสีเหลือง แต่ไม่มีเตียงจำเป็นจะต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือว่า